ของใครตัวของใครเว้ยกานี่ แล้วสายมาแล้วนะไม่รู้นะเว้ย ลูกใครบ่ไม่ใช่ อันนี้น่าจะมา
มาแต่ไม่ทันแจ้ง
ฮะ
มาแต่ไม่ทันแจ้ง
มึงรู้มึงพูดเด็ดมึงรู้นี่เหรอ
สอยมังคุดเป็นด้วยเหรอ สอยมังคุดเป็นด้วยเหรอ
เอาไปไป
อุ้ย
เดินพี่หลวงยกโน่สุกยก
มาไม่ถึง
โอเค
ส่วนเราเดินไปทางนี้ เดี๋ยวจะพามาดูน้ำ อันนี้แค่คลองเล็กๆ ยังไหลแรง เพราะว่า ฝนลงมานิดหน่อยเมื่อคืน อันนี้คือ ทำคลองทำที่ผ่านไปอีกสวนหนึ่ง ส่วน น้ำคลองน่าเล่นนะคะ ส่วน สวน ที่เฮาจะขึ้นไปเก็บ อยู่บนโน้น บนหมอกขาวๆพุ่นแหละ ไป เมื่อคืนฝนตก น้ำเลยแห้ง มอไซค์ข้ามบ่ได้ เอาโฟเข้ามาอย่างเดียว นี่น้ำคลองได้หน่อยซื้อๆด้วยเนี่ย ลนมังคุดลน เราก็เดินขึ้นเขาหลังนี้แหละ พุ่นนะปลายยอดพุ่นละ มันชันเด้อเนี่ย มันชันเด้อ คนเห็นข้างหน้าปะ เขาลูกนุ่นล่ะ ที่เขาสิไปเก็บมังคุด กับเขาลูกนี้ เนี่ย ชันบ่นี่ ถึงแล้ว